20 เรื่องในชีวิตที่ไม่ควรอาย 1. การเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรน่าอายในการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักหรือเส้นทางชีวิต การยอมรับว่าเส้นทางเดิมอาจไม่เหมาะกับเราอีกต่อไปแล้ว กล้ากลับไปที่จุดเริ่มต้นคือความกล้าหาญอย่างแท้จริงคนที่ไม่กล้าเริ่มใหม่ มักติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ในขณะที่คนที่เริ่มใหม่คือคนที่ยังเชื่อว่าชีวิตเราสร้างขึ้นใหม่ได้เสมอ ไม่มีคำว่าสายถ้าใจยังอยากไปต่อ 2. ความล้มเหลวที่ผ่านมา ความล้มเหลวไม่ใช่รอยด่างในชีวิตแต่มันคือรอยเท้าของการเติบโตทุกคนล้วนเคยล้มเคยพลาดมันไม่ได้ทำให้คุณมีค่าน้อยลงแต่กลับทำให้คุณมีเรื่องราวมีบทเรียนและเข้าใจตัวเองมากขึ้นอย่าอายที่จะพูดถึงอดีตที่เคยผิดพลาดเพราะคนที่กล้ายอมรับอดีตได้อย่างสง่างามคือคนที่มีวุฒิภาวะที่แท้จริง 3. การขอความช่วยเหลือ บางคนโตมาในความเชื่อที่ว่าต้องเข้มแข็ง ต้องแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แต่ในโลกแห่งความจริงไม่มีใครที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอแต่แสดงให้เห็นว่าคุณมีสติพอที่จะยอมรับขีดจำกัดของตัวเองและพร้อมเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาแบ่งเบา 4. การร้องไห้ น้ำตาคือภาษาหนึ่งของหัวใจมันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอแต่มันคือการแสดงออกว่าคุณมีความรู้สึกรู้จักรักรู้จักเจ็บรู้จักสูญเสียอย่าอายที่จะร้องไห้เพราะมันคือการระบายความเจ็บที่ใจรับไม่ไหวการร้องไห้ไม่ได้ทำให้คุณดูน่าสงสารแต่มันทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่แท้จริง 5. ตัวตนที่แท้จริงของเรา ในโลกที่ทุกคนพยายามจะเป็นที่ยอมรับ เรามักถูกสอนให้ซ่อนความเป็นตัวเองแต่คุณไม่ควรอายกับสิ่งที่คุณเป็นไม่ว่าคุณจะเงียบจะซ่าจะเรียบร้อยหรือแปลกแตกต่างเพราะความเป็นตัวของตัวเองคือพลังที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้อย่าเสียเวลาชีวิตไปกับการพยายามเป็นคนอื่นเพราะคุณในแบบที่แท้จริงมีค่าในตัวเองอยู่แล้ว 6. ร่างกายของตัวเอง รูปร่างสีผิวน้ำหนักหรือรอยแผลบนร่างกายล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตคุณไม่มีร่างกายไหนที่ต้องอายที่จะมีอยู่ทุกคนมีความงามในแบบของตัวเองอย่าปล่อยให้มาตรฐานของสังคมมาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอรักร่างกายตัวเองให้ได้ก่อนเพราะนี่คือบ้านหลังแรกและหลังเดียวที่คุณจะอยู่ไปตลอดชีวิต 7. งานที่เราทำงานทุกงานมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านอาหารคนขับรถส่งของหรือเจ้าของกิจการใหญ่โตงานที่สุจริตคือเกียรติของชีวิตอย่าอายกับงานที่ทำเพราะไม่มีงานไหนต่ำต้อย ถ้าคุณทำด้วยความภาคภูมิใจไม่มีใครรู้หรอกว่ากว่าคุณจะมีรายได้นี้ชีวิตต้องผ่านอะไรมาบ้าง 8. รายได้ที่มี ในยุคที่ผู้คนโชว์ความหรูหราในโซเชียลรายได้กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกอายหากไม่ถึงระดับแต่คุณไม่จำเป็นต้องมีรายได้มากมายเพื่อมีคุณค่าในตัวเองรายได้น้อยไม่ใช่เรื่องน่าอายตราบใดที่คุณได้มาจากความพยายามอย่างสุจริตจงภูมิใจในสิ่งที่คุณหาได้ด้วยสองมือของตัวเอง 9. การอยู่คนเดียว หลายคนกลัวการอยู่คนเดียว เพราะกลัวจะดูน่าสงสารแต่จริง ๆ แล้ว การอยู่คนเดียวได้คือทักษะที่ยิ่งใหญ่ มันแปลว่าคุณรู้จักตัวเอง พึ่งพาตัวเอง และไม่จำเป็นต้องมีใครมาคอยเติมเต็มคุณสามารถเป็นที่พักใจให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งใครมาช่วยยืนยันคุณค่า 10. การพูดถึงปัญหาสุขภาพจิต สุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญพอๆกับสุขภาพกายการรู้สึกเครียดซึมเศร้าหรือหมดไฟไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ควรเป็นเรื่องที่ต้องปิดบังการกล้าพูดถึงมันกล้ารับการช่วยเหลือคือก้าวแรกของการเยียวยาใจตัวเอง ไม่มีใครควรอายที่ตัวเองรู้สึกไม่โอเค และไม่มีใครสมควรเดินผ่านความเจ็บปวดนั้นคนเดียว 11. การเปลี่ยนเส้นทางชีวิต บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าใช่กลับกลายเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอีกต่อไปการเปลี่ยนเส้นทางไม่ใช่การล้มเหลว แต่มันคือการฟังเสียงหัวใจตัวเองการยอมรับว่าความฝันในวัยหนึ่งอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในวันนี้การเปลี่ยนทางคือตัวอย่างของคนที่กล้าชีวิต ไม่ใช่หนีชีวิต 12. การไม่รู้บางอย่าง ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องในโลกนี้การไม่รู้ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นโอกาสของการเรียนรู้ใหม่ การยอมรับว่า ไม่รู้ คือจุดเริ่มต้นของการเปิดใจ และเมื่อเราเปิดใจเราก็พร้อมที่จะเติบโตขึ้นอีกขั้น 13. อายุของเรา อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่ว่า เราจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่ควรอายที่จะเริ่มต้นใหม่ ฝันใหม่ หรือแม้แต่เปลี่ยนชีวิตใหม่ ไม่มีคำว่าสายเกินไปหากหัวใจยังอยากเติบโตคนที่กล้าทำตามฝันในวัย 30 40 หรือแม้แต่ 60 คือคนที่เข้าใจว่าชีวิตไม่มีข้อจำกัดนอกจากใจเราเอง 14. ความชอบที่แปลกหรือแตกต่าง ไม่ว่าคุณจะชอบสะสมของแปลกฟังเพลงไม่เหมือนใคร หรือมีไลฟ์สไตล์ที่คนรอบตัวไม่เข้าใจมันไม่ใช่เรื่องน่าอายความชอบของคุณไม่จำเป็นต้องถูกอนุมัติโดยใคร ถ้ามันไม่ทำร้ายใครก็ไม่ควรต้องซ่อนมันเอาไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้คือสีสันที่ทำให้คุณเป็นคุณ 15. การพูดในที่สาธารณะแล้วตื่นเต้น การรู้สึกประหม่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆเป็นเรื่องธรรมดามาก แม้แต่คนที่ดูมั่นใจที่สุด ก็เคยผ่านความกลัวนี้มาแล้วความตื่นเต้น ไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือสัญญาณว่าคุณใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่และทุกครั้งที่คุณกล้าเผชิญมันคุณจะเก่งขึ้น เรื่อยๆ อย่างแน่นอน 16. การใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ในยุคที่ทุกคนวิ่งหาความสำเร็จและสังคมการเลือกใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัวอาจดูไม่เท่แต่จริงๆ แล้ว มันคือสิ่งล้ำค่าที่สุด เพราะครอบครัวคือหลักฐานของใจเราอย่าอายที่จะเลือกกลับบ้านเร็วหรือใช้วันหยุดกับคนที่รัก เพราะความสุขจริงๆ มักอยู่ในช่วงเวลาเล็กๆ แบบนี้แหละ 17. ความฝันที่คนอื่นมองว่าไร้สาระ ไม่มีความฝันไหนไร้สาระถ้ามันมีความหมายกับหัวใจของคุณแม้จะมีคนหัวเราะหรือไม่เข้าใจมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณควรหยุดฝัน เพราะทุกความสำเร็จยิ่งใหญ่ในวันนี้ก็เคยเป็นความฝันเล็กๆ ที่ไม่มีใครเข้าใจเมื่อวาน 18. การพูดว่า ไม่ การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องน่าอายมันคือการตั้งขอบเขต และปกป้องสุขภาพใจของตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องตอบตกลงกับทุกคำขอเพื่อเป็นคนดีการกล้าพูดว่า ไม่ ในบางสถานการณ์คือการเคารพตัวเอง และเวลาของเราอย่างแท้จริง 19. การพักผ่อน พักไม่ได้แปลว่าคุณขี้เกียจแต่มันคือการชาร์จพลัง เพื่อให้ลุยต่อได้ดีขึ้นอย่าอายที่จะหยุดอย่าอายที่จะนอนหลับ ให้เต็มที่เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนต้องการเวลาหยุดพักบ้าง ไม่ใช่เพื่อหนีงานแต่เพื่อเติมพลังให้ใจ และกายกลับมาใหม่ 20. การรักตัวเอง การดูแลตัวเองพูดดีกับตัวเองหรือเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้ตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือพื้นฐานของความสุขที่แท้จริงอย่าอายที่จะรักตัวเอง เพราะคุณคือคนเดียวที่จะอยู่กับตัวเองไปจนวันสุดท้ายของชีวิต